มื้อนี้หลังจากพ่อบ้านเลาไปหาปลาเนาะ แล้วก็ได้มาอยู่ประมาณหนึ่ง แต่มันก็มีตั้งแต่ปลาน้อยๆเนาะ ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดปลาปั้น เมนูนี้ก็บ่ได้กินมาแต่โดนแล้วเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็คิดอยากอยู่เนาะ ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดเบิ่ง ก่อนอื่นเบิดก็สิมาตำเครื่องหอมกันก่อน และเครื่องหอมที่เราตำเนาะจะมีผักชีไค ใบขี้หูด หัวผักบัว และผักเทียม หลังจากนั้นเราก็เอาปลาที่ว่าฟักไว้ละเอียดนะลงไปเลย และหลังจากนั้นเราจะมาปรุงรสด้วยคะนอ แป้งนัว แล้วก็น้ำปลา และสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกเด้อทุกคนเด้อ ต้องมีทุกเมนูเลย และส่วนบักเผ็ดมันจะใส่ตามใจเด้อทุกคนเด้อ ไผมักเผ็ดแด่ก็ใส่หลายแด่ และขั้นตอนต่อไปเนาะ เราจะมาปั้นปลาที่ว่าเราปรุงไว้แล้วนะเป็นก้อน เราจะปั้นรวมกันไว้แล้วจั่งค่อยทอดบาดเดียว และการที่ว่าเราปั้นเราจะบ่ปั้นหนาเกินไปแล้วก็บ่บางเกินไปเด้อทุกคนเด้อ เพื่อว่าเวลาที่ว่าเราไปทอดหั้นนะทุกคน มันก็จั่งสิได้แซ่บพอดี อ่า บัดนี้เราก็สิเกียมไปทอดกันเลย ในการที่ว่าเราทอดเราจะใช้ไฟกลางเด้อทุกคนเด้อ แล้วก็หมั่นปีน เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟอ่อนเกินไปมันจะเฮ็ดให้ปลาปั้นของเราเนี่ยอมน้ำมัน การที่ว่าเราทอดมาได้ระยะหนึ่งเนาะ กลิ่นของมันก็จะหอมๆเลยหั้นทุกคน ผู้ใดที่ว่ากายไปกายมาแล้วได้กินเนาะจะหิวข้าวเลยโลดแหละทุกคน <laughs> และหลังจากที่ว่าเราทอดแล้วเนาะ เอาขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันไว้เนาะ สีหน้าของเพิ่นก็จะประมาณนี้แหละทุกคน มื้อนี้เราก็ทอดสีมันออกจะเข้มๆแหน่เนาะทุกคน เพราะว่าอยากให้มันกรอบๆหั้นนะ อ่ะ ปลาปั้นของเราก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนาะทุกคนเนาะ มีแต่ว่ากะเกียมไปบายกับข้าวเหนียวร้อนๆกันเลย และสำหรับผู้ใดที่ว่าบ่มักกินปลาเนาะ ถ้าว่าได้เจอเมนูนี้แล้วแม่นบ่รอดทุกคนเนาะ ขนาดว่าลูกชายข้อยเองเนาะที่ว่าเลาบ่มักกินปลา เลาก็ยังยอมแพ้ให้เมนูนี้เลยเดะ อ่า แต่ก็บ่ว่ากันเนาะ ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก แต่ถ้าผู้ใดมักก็มาเด้อ มากินนำกัน